ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมในเกม PUBG Mobile ครับวันนี้มีคอนเทนต์มานะครับ ก็ใช้ปืนเฉพาะที่ใช้ปืนที่ใช้กระสุน เจ็ดจุดหก มม เท่านั้นนะครับอย่าง เอ เค เนี่ยครับ ก็ไม่รอช้าครับดูซิว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับจะได้ที่หนึ่งวะครับไปดูกันเลยครับ โอเคแล้วครับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็รอห้าสิบวิ เพื่อนแต่งตัวเหมือนเราเลย ก็ใช้ปืนที่เก็บเฉพาะ เจ็ดจุดหกสอง ครับก็ มีดไม่นับนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดเสียงก่อน มีดไม่นับแล้วก็ระเบิดไม่นับครับใช้ได้เหมือนเดิมครับ มาติดตามเบอร์สี่โอเค เขียนเขียนก่อนอยากไปเดือดเดือด โอชินกิ โอเค ต่อยฮะต่อยเหรอฮะ นี่ครับวิ่งตามคนที่มันต่อยเราเมื่อกี้ตาม โอ้โหมันจุกจุกมาสเตอร์ เดี๋ยวเบอร์สี่ตรงไหนอะ ติดตามเบอร์สี่นะครับวันนี้ โอเคแล้วมันลงที่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนทิศทาง เอาอยากลงโพชินกิ เฮ้ยอ้าวไม่ใช่โพชินกิแล้วที่นี่ที่ไหนอะ ทุกครั้งเวลาลงต้องมองครับว่ามีใครตามมาเปล่านั่นอะขี้ไปอะไรหมดอะ ลงบ้านใหญ่ๆก่อนเลยครับเผื่อมีปืน แยกไปคนละทิศคนละทางกันแล้ว เบอร์สามไกลสุดตอนนี้ โอ้ได้ลงโรงงาน มาตกใจอุ๊ยมีคนตามมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เก็บเก็บไปเก็บไป อ๋อติดติดติด วันนี้เรามาขโมยปืนเพื่อนบ้านนะครับ เจ็ดจุดหกสอง มม ใช่ไหมอันนี้เลย เจ็ดจุดหกสอง มม เท่านั้น นี่เราอันนี้โอเค เก็บมาเยอะเลยวันนี้ เอาแฉลงมาด้วย เรดดอท โอเคครับระเบิดมาแล้ว ไม่เอา อ๋อเบอร์สองอยู่นี่ไงเบอร์สองกระทะโอเคมาละ อุ้ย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 เบอร์สามโดนครับ มาเอ้ยของ เอาข้ามได้ด้วยไว้ตรงนี้ เบรกโรงงานครับ เราอยู่นอกวงด้วยโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอ้ ครับคอน ต้องทำตามสัญญาครับจะเล่น เจ็ดจุดหกสอง มม ตอนนี้ก็มีแค่ปืนแก๊ป ปืนแก๊ปอันเล็กๆน้อยๆอันหนึ่ง เข้าโรงงานใหญ่เลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ถังน้ำมัน ไม่เอา หมวกนี่ยา ไม่เอาไม่เอาออกออกออกไม่เอาไม่เอา เราไม่เอาครับอันนี้มันไม่ได้ใช้ อ้าวทำไมเอาออกไม่ได้อ่ะ อ้าว อ้าวเอาออกไงอ่ะ เอาออกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราไม่ใช้ เอาทำตามสัญญาเราไม่ใช้ครับ ถึงมีครับไม่ต้องว่านะครับผมไม่ใช้แน่นอน ยี่แหละ เนี่ยเจอละ sniper นี่ต้องใช้ปืนนี้ เอาปืนสองทิ้งนะครับทิ้งทั้งหมดโอเค เดี๋ยวเอามาทำไม ทิ้งทั้งหมด อันนี้ ออกมาทิ้งมันออกไม่ได้ โอเค red dot red dot อยู่นี่ โซนการเล่นคืออะไรโซนการเล่น ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรครับขอแค่อันนี้ก็พอใช้แค่ เจ็ดจุดหกสอง ปืนอันนี้ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยว holographic เอามาก่อน แล้วก็เอา red dot ทิ้ง red dot ทิ้ง เอ้ยทิ้งไม่ได้อ๋อ เอามาครับเอามา ไปสองหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นู่น มียากองใหญ่เอา เขาไม่ได้เดินชนประตู อ่ะเจอแล้ว sniper อย่างเดียวแล้ววันนี้ ใครมันยิงวะรัวมาก เอาโฮโลใส่วันนี้อันนี้ ทิ้ง อันนี้ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทั้งหมด ทิ้ง ขอบ้านที่มันขึ้นไปชั้นบนสุดได้ จุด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  เอานี่มา เจอคนครับเจอคนครับ โอเคเราได้หนึ่งคิวแล้วครับ เพื่อนอย่าแย่งอย่าแย่ง เจ็ดจุดหกสอง มีป่ะ อ๋อทำไมเลื่อนไม่ได้วันนี้เป็นไรเนี่ย ช่างมัน ไปครับ ตกใจ ปี๊ดปี๊ดอะไรล่ะปี๊ดปี๊ดอะไรล่ะ โอ้ย ขับเล่นอะไรเนี่ย ไม่ตายอะ วงใกล้มาแล้วครับ โอ้ เอาเอาเอารอรอรอเออ ครับตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ sniper มันขับอะไรเนี่ย ชนกองฟางแล้วรถแตกพระเจ้า ตอนนี้ก็รอครับ รอจนกว่าจะถึง safe zone นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปโพชินกิดีกว่า หรือเปล่าหรือว่าจะไปพร้อมเพื่อนดี ไปพร้อมเพื่อนนี่แหละปลอดภัย โอเคครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว เพื่อนจะไปลงเมืองข้างหน้าหรือเปล่า อ้าว ไม่ไปเว้ย อะไรอะอะไรอะ ขอปืนนี้กว่านั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว คุณน็อกเอาท์ ไอคิว ไอเนี่ยคุณค่าครับผมได้นะครับ สองคิวแล้วครับเหลือห้าสิบแปดคนครับตอนนี้ เจ็ดจุดหกสองอย่างเดียวนะ เจ็ดจุดหกสองนี่ไงนี่ไงได้หมดแล้ว เงียบสงบมากตอนเนี้ย โอ้นี่รถพยาบาลเผื่อใครมองไม่ออกครับข้างหลังเป็นแบบว่าผู้ป่วยนั่งเป็น คาซิสแล้วก็ข้างหน้าเป็นคุณหมอพยาบาลครับ ข้างหน้ามียิงกันนะครับ เดี๋ยวขอไปซุ่มก่อน นี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีคนยิงกันอยู่ แล้วดูมันจะขับไปละ นี่อะไร เพื่อนเหยียบมันเหรอ โดนยิงหัวนั่นไงว่าแล้วมันแย่งอะ ระหว่างทางก็มองหาคนนะครับ ไหนดูซิมี เจ็ดจุดหกสอง ไหมปืนไรเฟิลขับสามคนเลยไหมเนี่ยรถเนี่ย เจ็ดจุดหกกระสุนสิบสองเกต ขับคันนี้มาดิ ใครมันยิงวะ No มันลาก เมื่อกี้มันเห็นคนนะครับคนอยู่แถวๆนี้ ไปที่เขตปลอดภัยนะครับ เหยียบมันเหยียบมันนี่เนี่ย อืมเอาอีกแล้วไปครับไปเลยครับ เข้าเขตปลอดภัย เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า โอ้โหอันนี้มันเร่งความเร็วชัดๆเดี๋ยวตกรถขึ้นมา เนี่ยวะ มันขับดีๆ ตั้งหน้า ชึบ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  ชึบเข้าไปนะครับอันนี้เบอร์สามอยู่ข้างนอกครับ เอ้ามาจากไหนเนี่ย เบิดมาครับ จะขึ้นหลังคา เข้าบ้านก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยระเบิดตกอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ โอเค โอเคระเบิดหมดนะครับตอนนี้เบอร์สี่ไปนู่นแล้ว เบอร์สี่ข้ามทะเลไปนะครับ โหหญ้าเต็มเลยบังหน้า ชิดชิดนั่นคนเปล่า ไม่ใช่ airdrop กำลังจะลงครับวิ่งไปเลยครับปะตอนนี้ ผมเคยมีประสบการณ์ครับใกล้ตายแล้วมีเพื่อนขับรถมาชนตาย คิดว่าละสิบเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ เหลือสามสิบหกคนครับข้ามสะพานนี้ คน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  เมื่อกี้เห็นคน ลงรถเลยเห็นคนเมื่อกี้ เกี่ยวเห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมครับ ตายเห็นได้ไงวะ เอาเอา ปืนแก๊ปอ่ะปืนแก๊ปนี่เนี่ยนี่เนี่ย เก็บไมโครสโคปมาทำไม ชิ้นโอเค น็อกเอาท์ นะครับ เดี๋ยววะ หาศพไม่เจอ ศพอยู่ไหน อยู่นู่นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุดหกสองมมครับ เอา เอส เค เอส มา ผมว่าอย่างน้อยผมต้องมีปืนกลหนึ่งอัน อย่างน้อยผมว่าผมเอ้ยเพื่อน เอ เค มาดิเดี๋ยวเล่นมายากลให้ดู เรือ มีเรือด้วยข้างหน้าเหลือสิบเก้าคนครับตอนนี้ คิว สี่ครับ อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเรือ ครับ โอเคไป ไปในน้ำแวน มานะครับยกล้อยกล้อ เราอยู่กลางวงครับตอนนี้ สี่คนยังครบนะครับในทีมตอนนี้ ลูกสองไม่เอา เฮ้ย อยากได้ เอ เค เอ เค เอ เค อยู่ไหน เอ เค มาหาป้าแล้วลูก เอาเอาเน็ตหลุดเมื่อกี้ วิธีแอบซุ่มนะครับ นี่ก็คานลงบันได เอ้า อุ๊ย หัวโขก ใครบอกเกมทำให้สายตาเสียเนี่ย พับจี เนี่ย อย่างสไนเปอร์เนี่ย ต้องสายตาดีตลอด งั้นหาคนไม่เจอ ผมว่าแถวนี้มี นะครับ เหลือสิบสามคนครับตอนนี้ คนนี้ก็หายากหาเย็นจริงๆเลยเอาเดี๋ยวกระสุนโผล่ต่อหน้า <laughs> ปืนโผล่ต่อหน้า เอาจะเรียกคนนะครับ สาม นี่ครับ นารูโตะ นารูโตะครับ ควันหนามาก หมวกสามมา แล้วก็บลาบลาบลา ทำไมวันนี้เลือดลงไม่ได้เลย เห็นไหมครับตอนนี้ เหลือสิบเอ็ดคนแล้วครับ ยิงกันตอนไหนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมไปรอซุ่มดีกว่า จะดีกว่า เบอร์สี่วิ่งมาเร็วจังวะ เราเยี่ยมฉันจะซัพพลายเราร่วมทีมแล้วมาหาฉันที่นี่ หนึ่งนัดยิงตอนนี้เรากลับเรากลับเรากลับ แกล้งเบอร์สี่ครับ เหลือเก้าคนครับตอนนี้ ตกใจ ก็ว่าทำไมเบอร์สี่มันเร็วจัง มันขับมอเตอร์ไซค์ ล้ม <laughs> รถล้ม เบอร์สามมาแล้วครับ ไปแล้ว อ้าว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 ยิงล้อง เออ เข้ารถ เบอร์สี่อะ ปืนยาวมาดิ ปืนยาว วันนี้ครับเราได้มาท่องป่าครับมันวิ่งออกวงทำไม กลับเอ้ยกลับเข้าวง เอ้ยเอ้ย ใครยิง น่าว่าละรถ ในนี้มีคนมา บอกว่าเดี๋ยวต้องมีคนวิ่งหนีบาเรียมาผมถือปืนรอเลย เหลืออีกทีมหนึ่งครับอ่าเหลือสามคนแล้วครับโซนการเล่น นาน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  ยาแก้ปวดหมดแล้วโอ้โห เดี๋ยวระหว่างทางเจอคนแน่นอน เบอร์สี่พูดอะไรเมื่อกี้ ทีม นาว ขอรถเอ้ยเกือบเข้าไม่ทัน airdrop airdrop ขอ airdrop ก่อน ขอ airdrop ก่อน ลงรถลงรถลงรถเราวิ่งไป ขอบคุณค่าจูแจนติ๊กอ้าวอ้าวอ้าว ใครมาเอา อ๋อกอซ่าดีเลยดีเลยกอซ่าก็มา กอซ่าเป็นปืนแรงครับ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเบอร์สองกำลังจะโดนยิง เหลืออีกคนเดียวครับอีกคนเดียว นานนานเห็นละอีกคนเดียวครับอยู่นู่น จบครับ ชนะไว้ชนะไว้จะได้กินไก่ เอา เอ็ม วี พี ไม่ใช่เรา <laughs> ขาห้าไหนดูสิ อ๋ออย่างน้อยได้ที่หนึ่งครับ ไม่เป็นไร ระเบิด ยิงรถครับยิงรถเล่น ยิงกันครับเฮ้ยแต่ปืนแรงนะยิงแป๊บเดียวก็จะระเบิดละ ตูมระเบิดเรียบร้อยครับไป เดี๋ยวที่ผลการรวม อันดับหนึ่งครับเราให้สติกเกอร์ทุกคนไปเลย นี่ ให้ไก่ แล้วก็ให้ไก่ชานใหญ่ ซิลเวอร์ครับผมฆ่าสี่เขาฆ่าห้าคนหนึ่งฆ่าเจ็ดแล้วก็อีกคนฆ่าสี่ <gasps> ทำไม โอเคครับ ได้เกรด S damage สามร้อยแปดสิบโอ้โห โอ้โห ทักษะยี่สิบห้า เวลารอดชีวิต ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นาที โอเคครับ ไม่เป็นไร อืมได้รับ airdrop ลึกลักลองเปิดดูไหมดำเนินการต่อ ไม่เอา ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับก็และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้รอคลิปใหม่นะครับโอเคครับไปแล้วครับ